ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง Gift Foryou ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกิฟอีกครั้งนะคะ กับช่อง Gift Foryou ค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังประสบปัญหาผมขาดหลุดร่วงนะคะ หนังศีรษะล้านหรือว่าจะเป็นผมหงอกนะคะ วันนี้นะคะกิฟมีตัวช่วยดีๆนะคะ ที่จะมาช่วยบำรุงเส้นผมหนังศีรษะของเพื่อนๆพี่ๆได้นะคะเอ่อจะเป็นอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวตามกิฟมาได้เลยค่ะ คือข้าวกล้องนั่นเองนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่า ไม่ได้มีประโยชน์แค่สุขภาพอย่างเดียวนะคะ ข้าวกล้องนะคะยังช่วยบำรุงเส้นผมนะคะ แล้วก็บำรุงรากผมให้แข็งแรงนะคะ ป้องกันการเกิดหงอกนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ บำรุงผิวพรรณได้อีกด้วยนะคะ วันนี้นะคะกิฟจะใช้ข้าวกล้องนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ว่าจะใช้ปริมาณเท่าไหร่นะคะ เทียบกับเส้นผมของเพื่อนๆละกันนะคะ แล้วก็ตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะคะ วันนี้กิฟจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ กิฟจะ นำน้ำนะคะ มาแช่ในข้าวกล้องของเรานะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เราแช่ข้าวครบ สามสิบ นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาข้าวกล้องที่ได้นะคะ มาใส่เครื่องปั่นนะคะ เราก็จะได้ข้าวกล้องปั่นแบบนี้นะคะ นี่เราก็จะเอาเทใส่ภาชนะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกิฟจะตวงใส่ขวดเล็กๆนะคะ เพื่อผสมกับ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ กิฟจะตวงใส่ขวดเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการใช้งานนะคะ ตวงใส่เลยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ หอม เอ่อ เป็นข้าวกล้องเนาะ เราจะไม่เอากากนะคะ เอาแต่น้ำ เท่านี้นะคะ แล้วก็จะผสมกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ตัวนี้กิ๊บจะใช้ประมาณ นิดนึงนะคะ ไม่ต้องตวงนะคะ ใส่ได้เลย นิดนึงนะคะ อ่า แค่นี้พอนะคะ แล้วก็ปิดฝา เขย่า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 นะคะ นี่ หน้าตาของข้าวกล้องปั่นนะคะ ผสมกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลองบีบดูก่อนนะ ชุบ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  และนี่ก็คือน้ำข้าวกล้องที่เราทำไปเมื่อสักครู่นะคะ ของดีมีประโยชน์แบบนี้นะคะ ไม่ลองไม่ได้แล้วนะคะ ตัวช่วยดีๆนะคะ ที่ช่วยบำรุงเส้นผมหนังศีรษะของเรานะคะ ลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมนะคะ แล้วก็ชะลอการเกิดหงอกได้อีกด้วยนะคะ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้เป็นอย่างดีนะคะ ทำง่ายมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ปราศจากสารเคมีอีกด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ลองมาหลายวิธีแล้วนะคะ กิฟแนะนำวิธีนี้นะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยลดปัญหาผมขาดหลุดร่วงได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กิฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของ Gift Foryou ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับกิฟใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมช่อง Gift Foryou ด้วยนะคะ